เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ
โอ้ยทันไหมวะเนี่ยคนดูว่าทันไหมครับผมง่อมมากเลยอยากจะร้องไห้แล้วด้วยตอนนี้เอาจริงๆผมสู้
สู้สู้วะพี่พี่ต้องปลดดิว่ายังมีเวลา
ครับผมสู้ตลอดครับโอ้แต่แม่งยังเลขเจ็ดเท่าเดิม วะ เจ็ดนาทีเฉียดตาย
สวัสดีครับ
โอ้โหเฮียยังไม่ไปถึงไหนกูก็ล้มอีกแล้วเป็นเฮียอะไรวะเนี่ยรถ มันคูณไหมเนี่ยเนี่ยให้กูปลดไหมเนี่ย บ้าน เจ เค เดี๋ยวค่อยไปหาลุงแม็กครับเหลืออีกสิบนาทีสุดท้ายค่อยไปหาลุง ผมขอทำเวลาตรงนี้ก่อนครับดู
สู้สู้ครัวพี่ผมเป็นกำลังใจให้พี่เสมอครับไม่ต้องห่วงครับพี่ชายอย่าท้อครับนาทีเดียวก็มีคอ
ครับ ครับเดี๋ยวมันมันหมดมันหมดสี่ทุ่มครึ่งกันแหละครับแต่ว่าผมกักเวลาไว้ไง แต่ผมกักเวลาเอาไว้การแบบมันไม่เหลือจริงๆค่อยไปหาไปหาบ้านลุงแม็กครับให้ลุง โอ้ลุงมาไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ใช่ลุงไม่มาอีกเนาะใครมีเบอร์พี่แจ็คเพิ่งวะฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่
สามสิบนาทีเมื่อกี่ใดไปสองร้อยเหลืออีกสามสิบนาทีแค่เก้าสิบเองทำไมจะไม่ได้
ผมผมกลัวมันไม่ได้เดี๋ยวครับ
สู้สู้ครับน้องชายพี่เป็นกำลังใจให้
โอ้ ครับพี่ชายแล้วกล่องซ่อมกูก็ไม่เหลือแล้วด้วยไอ้เหี้ยถ้าพังนี่มันแบบ โอ้ โวยเอ้ย รถก็จะพัง เหี้ยนาถาชิบหายหรือมันทำอะไรไม่เรียบร้อย โอ้พังผมดูจากทรงแล้ว ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลน้องอยู่ไหนอะ
ผมกำลังเอาของไปส่งน้ำมันให้เขาครับ
ฮัลโหลน้องอยู่ไหนอะ
ฮัลโหลผมกำลังเอาน้ำมันไปส่งให้เขาครับพี่
น้องส่งจีมาให้หน่อยเดพี่ไป
โอเคครับโอเคพี่พี่จะเขาให้แยกกันก่อนนะพี่ตอนนี้แยกกันก่อนได้ไหมอะแยกกัน
เออ แยกแยกได้
ให้แบบหาเสียงมันจะครบแล้วพี่จะหมดเวลาแล้วอีก
ฮัลโหล
ยี่สิบนาทีสุดท้ายครับ
ฟังคะ
คุณมี
แท็กซี่ใช่ไหม
ใช่ครับเลขอะไรครับ
เอ่อเลขอะไรวะหนึ่งหนึ่งห้าสามค่ะ
ขอคำคมหน่อยครับ
ให้ผมเติมให้เลยไหม
ให้เติมเติมเลยเติมเลยเติมเลย
ไม่ไม่เอาตังค์ครับไม่เอาตังค์ครับแล้วรถพังเหรอ
ใช่ค่ะพังหมดทุกอย่าง everything
อ่ามีกล่องซ่อมไหมเนี่ย
ผลโหวตไม่ต้องถึงก็ได้ครับแต่พี่ต้องทำงานตอนนี้ยังมีเวลาก็รีบเลยครับ
ไม่มี มันมันขยับไม่ได้เลยเหรอคะ
สู้สู้ครับ
แป๊บนึงนะผมก็ไม่มีกล่องซ่อมอ่ะแป๊บนึง ได้ครับน้องปิยวัฒน์
นี่ใครเนี่ย
ใจเย็นแต่ใจเย็น
ครับผมก็ใจเย็นอยู่ครับ ผมก็ลืมเอากล่องซ่อมมา
เสียงคุ้น
อ๋อตอตตี้ครับ
ๆ อ่าพี่ตานี่เอง
ครับ
จำเมทันได้ไหม
ผ่านไม่ผ่านพวกกูอยู่ข้างมึงเสมอตะ
ครับจำได้ครับ
ถ้ามันหนักก็ร้องออกมามึงทำดีที่สุดแล้ว
เมทันนามสกุลอะไร
ไม่รู้เลยนะ
เดี๋ยวเอาไหนบอกจำได้
เห็นเขาบอกเป็นแฟนสายฟ้าเหรอ
ใครบอก
น้องบอก
ฟ้าบอกเหรอ
ด่าไอเรียวหน่อยครับมันไม่ค่อยตอบแชทมันส่งแต่
มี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  มีมีกล่องซ่อมไหม
มีมีมี
สติ๊กเกอร์
ไม่มี
เอาชิบหายแล้ว
มีไหมคะกล่องซ่อม
ฮะ
มีไหมอะคะ
ไม่มีครับ
เอา เป็นแท็กซี่นี่ไม่พกกล่องเลยเหรอคะ
ลืมครับมันหมดแจกเขาไปหมดเลยอะครับเดี๋ยวผมไปซื้อให้
อ๋ออุ๊ยดีค่ะ
รถก็จะพังเดี๋ยวรอนี่ก่อนแล้วกัน โอ้ เฮียแล้วเลี้ยวไหนวะเนี่ย โอ้โห งอมไว้เฮีย รถก็จะพัง เย็ดแม่แล้วมาลัดลายป่าลายเขาลายดงงูอีก นี่แหละตรงนี้แหละเฮียอย่างน้อยอะถ้าลงไปได้กูไปตรงหน้าเวทีอย่างน้อยก็มีคนไปส่งกูอะ อ่ะปล่อยแม่งเลยเดี๋ยวกูมาซ่อม ไปหาซื้อกัน ลงก่อน โอ้ หกล้มคุกคาน เฮียเอ้ยท้อ เหลืออีกยี่สิบเก้านาทีสุดท้ายอีกยี่สิบนาทีแหละตีซะยี่สิบนาที ทุกคนว่าผมจะผ่านไหมกดถูกใจให้ผมเป็นกำลังใจหน่อยดีกว่า ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่ชายพี่ชายครับ มีพอจะมีกล่องซ่อมให้สักสองอันไหมครับพี่ โอเคครับขอบคุณครับ เออยังมีคนมีน้ำใจเว้ย เฮ้ย งอมครับจะร้องแล้วเนี่ย เออ ผมยอมตายครับดูเลือดช่างมันครับ ผมยอมตายครับขอแบบทำงานก่อน เออ สู้ว่ะขอบคุณครับสู้อยู่แล้วครับ
สู้พี่ชายไม่เกินใจหรอก
ครับผมผมก็สู้ตลอดนะครับ ผมหาซื้อกล่องซ่อมไปหาเมเทเมทัลในแฟนในสายฟ้าก่อนเนี่ย ซื้อกล่องซ่อมแล้วกูขับรถที่อะไรของกูวะนี่ขับไปขับมาอยู่นั่นเนี่ย ต่อนะจ๊ะ
สู้สู้ครับตะน้องผ่านอยู่แล้วครับว่าเฉียบ
ทำครับ
ฝาก เอฟ ซี พี่มาลีฟอนไอจีมาหน่อยครับนิดขีดล่างเรา
เอ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอ้ยเอาของส้มไหม
อะไรนะครับ
เอาของส้มหรือเปล่า
ฮะ
เอาของส้มไหมนะ
ไม่ไม่ไม่เอาครับไม่
พี่แฮสซี่เป็นไงบ้างหนูกดโหวตให้พี่แล้วนะ
จะร้องตาม
อะไรอะไรนะครับน้อง
หนูกดโหวตให้พี่แล้วนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวพี่ไปซื้อของกันนะหนู
สู้ๆนะนะหนูได้เฮอร์เกเหมือนกัน
ครับครับ ครับครับครับ
สู้สู้ครับพี่ชาย
ครับจะลองตามโหไม่ขนาดนั้นหรอกครับงอม ครับผมผมสู้อยู่แล้วครับ ซื้อของก่อนของซ่อมก่อน
ถ้าแสงโสม
โอ้แสงโสมมาอีกแล้วมีกำลังใจเลยกูคำนี้ หนึ่งร้อยหรือเปล่าเนี่ยขอบคุณครับสามสิบ ขอบคุณอีกหนึ่งร้อยขอบคุณสามสิบ
อีกยี่สิบกว่าโหวตเองได้เน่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 
ฮัลโหลครับคุณผู้หญิง
อะครับว่าไงครับ
ฝากโหวตแท็กซี่ให้หน่อยได้ไหมครับ
ฝากโหวตแท็กซี่โหวตยังไงอะ
ไป นอกโลกอะครับหนังสือพิมพ์อะครับ
อ๋อครับแล้วไงต่อครับ
เอ่อ มันจะมีห้องอยู่ครับ
ครับ
ห้องอะไรวะ ห้องพิจารณาครับ
สู้สู้
ครับ
ขอบคุณนะครับผมไปก่อนนะครับ
ครับเสี่ยตะจากซอ
คร
ขอบคุณครับ
รี่
ับ
มันจะหมดเวลาแล้วนะครับพี่ฝากด้วยนะครับ จากซอรี่ครับผม
ครบแปดร้อยแล้วครับพี่ชายสู้สู้พี่
ยังไม่ครบเลยครับน้องเอ้ยพี่งอมอยู่เลย เอากล่องซ่อมไปให้เขาก่อน
สู้สู้สู้ครับพี่จะออกไปสร้างแกงไหมครับ
ออกไปยังไม่ได้สร้างครับถ้าสร้างผม โดนลากแน่นอนนะครับขอเป็นประชาชนธรรมดาก่อนครับเล่นกับพวกพี่เปาหมอย้อยด้วยผมไม่อยากให้เขาแบบ
กูขอสาปแช่งให้มึงได้เป็นแท็กซี่ตลอดไป
โดนกระทืบ โอ้
จากคนขายยา
โอ้โห ปากเนี่ยน้อยเฮียมาสาบแช่งกันไอ้เฮีย มึงดูกูจริงไหมเนี่ยมึงดูกูจริงไหมนี่มึง
สู้ครับพี่หมาลีหมาลีจำผมได้ไหมชอบเรียนพี่ว่าหมาลี
มาแล้วอะ เลขอะไรอะ
ซ่อมเลยได้ไหม
สู้สู้พี่เปากับหมอก็หาเสียงอยู่
มาก็ได้เอาค่ะเอาได้
นี่ครับนี่ครับขอบคุณครับ
คุณอุ้ยได้ทั้งสองอันเลยเหรอ
เออไม่ไม่คิดตังค์ครับเจอกันนั้นเดี๋ยวพี่บา
อ๋อ อ๋อค่ะเดี๋ยวโหวตให้นะ
ครับด่วนเลยครับมันจะหมดเวลาแล้ว
ค่ะ
โอ้เออสู้ๆครับพี่เปากับหมอย้อยได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเอา เออดีนี่อยู่ใกล้หน่อย ไปหา เจ เค ลุงแม็กเหรอลุงแม็กยังไม่มาเดี๋ยวโทรหาลุงก่อน
ค่าแสนโสมค่ะพี่มาลี
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมดูก่อน ค่าแสงสองครับพี่มารีขอบคุณครับ
พี่ต๊อด
ว่า
ยี่สิบโหวตพี่แล้วเขาบอกว่า เจเคอ่ะมีอยู่ยี่สิบสามสิบคนพี่ไปหน้าบ้าน
สวัสดีครับ
เจ เค ด่วน
โอเคโอเคครับ
กำลังไปสนามกอล์ฟพี่เจอกัน
หกหกเก้าครับ
โอเคฮัลโหลน้องเรียกอะไรครับ
สามพันกูมึงคงเอาไปเสียบาเกหมดแล้วดูทรง
เดี๋ยวพี่ได้ยินผมไหมเนี่ย
ขอบคุณครับไม่เป็นไร
โดน
เท่าไหร่ครับ
ครับ
อัดถั่ว
เท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่ไม่เอาตังค์ครับเอาเอาเลยพี่
ดำกี่ดอกแล้วเพื่อนที
ฝากโหวตให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับพี่ ฝากโหวตให้หน่อยนะ
ครับครับ
เบอร์แจ็คกี้ศูนย์ห้าสามหนึ่งหกหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักนะหมาแก่
ฝากโหวตให้หน่อยนะครับ ครับศูนย์ห้าสามหนึ่งหกหนึ่งเดี๋ยวผมไปหาเขาเลย ไปหน้าบ้านแล้วผมไม่มีงานแล้วมั้ง หน้าซิดเลยเฮียกู ทำได้เว้ยขอดูโหวตหน่อยได้ไหมครับได้ครับ ผมจะให้ดูโหวตก่อน มันกดยังไงวะเนี่ยเนี่ยครับโอ้งอมไหมฮะ ราศีแบบไม่จับเลยว่ะ เนี่ยครับ เฮ้ยเหลืออีกแปดคน โอ้ ของผมสีเหลืองอะครับเหลืออีกแปดคน อุ้ยขอบคุณครับเหลืออีกแปดคนว่ะ เห็นปะ เนี่ย เหลืออีกเจ็ดคนละ หมด เฮ้ยขอบคุณครับไป มา เจ เค กันไว้ก่อน
แสงโสมกับรีเจนซี่อันไหนอร่อยกว่ากันแนะนำหน่อยครับ
เอาหน่อยเว้ยขอบคุณครับ น่าจะเป็นลีครับลีครับลีครับ น่าจะเป็นลีครับคนดู
ถ้าแสงโสมสู้สู้ครับพี่ชายมีคนให้กำลังใจเยอะครับหนึ่งในนั้นมีคนด้วย
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณสองหมื่นสามพันคนนะครับที่แบบมาให้กำลังใจผมนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ โอ้ยเฮ้ยได้ปลดจากแท็กซี่แล้วผม
สู้สู้ครับพี่ต๊อดจากน้องๆโรบินสันทุกคนครับ
โอเคครับน้องโอเคครับน้องขอบคุณมากครับ เย้ยมันจะสั่งอะไรเนี่ย
ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ หนึ่งห้าสี่หนึ่งสามเพื่อนเพื่อนช่วยโทรไปทีครับมันบิดตังผมถือว่าเป็นช่องทางช่วยผมเล็กๆ
ผมต้องไปส่งลูกค้าก่อนอ่ะ ผมต้องไปส่งลูกค้าก่อนเดี๋ยวพี่เขาบ่นผม
ค่าผงขาวครับเสียตาจากซอรี่จุ๊บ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 
ขอบคุณมากครับ sorry ครับผมขาวขอบคุณมากครับ วุฒิหนึ่งร้อย ครับ
แค่แปดร้อยพี่กูชิวกูชิวแน่จริงปรับให้เป็นหนึ่งพันดิไอเหี้ยเอ็กเหลี่ยม
เอ้ยไม่เอาไม่เอาครับไม่ปรับฮะไม่เอาน้อง
ใครสนใจหมู่บ้านจัดสรรแถวบ้านโป่งราชบุรีแอดไอดีแมนจีเพอร์ ศูนย์จุดสองห้าสี่สี่ มีค่านายหน้าให้ครับ
บ้านป่องราชบุรีเหรอ บ้านไอ้บูหรือเปล่าอันนี้ครับพี่เลขอะไรครับ
ด่าไอเรียวหน่อยครับมันไม่ค่อยตอบแชทมันส่งแต่สติ๊กเกอร์ครับ
กระเป๋า หนึ่งสามห้าสามครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับพี่ไม่ไม่ต้องให้เงินผมนะพี่ฝากโหวตให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมจะหมดเวลาแล้วพี่
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
หนังสือพิมพ์นะครับพี่ชายหนังสือพิมพ์ห้องพิจารณานะครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ด่วนเลยนะพี่ด่วนเลยนะ
ค่าเหล้าค่ายา
ค่าเหล้าค่ายา ขอบคุณครับค่าเหล้าค่ายาผมก็เอาครับสามสิบผมก็เอาเหล้ายาปลาปิ้ง
มึงปลดแล้วแกทำตัวดีดีด้วยจะทำอะไรก็นึกถึงวันนี้คนที่โหวตให้มึง รักนะตะ
ครับขอบคุณครับ โอ้ย เออ ได้ไหมตา เอ้ยโทษครับโทษครับเป็นไรไหมครับเนี่ย ฮัลโหลครับอ๋อ เอ็ม พี ซี เนี่ยตาลายไปหมดแล้วด้วยโอ้โหเอ้ยอยากได้สักแปดร้อยห้าสิบโหวตอย่างเงี้ยกันกันไป
จำคนขายยาได้ไหมครับ
จำได้ครับน้อง
ไม่เป็นไรเข้าใจอยู่
เอ้ย เฮ้ยฮัลโหลครับพี่ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับเอาเอากล่องซ่อมไหมครับ
จะเอาได้ไหมล่ะจะเอาได้ไหม
ด่าเหรอ
กูถามมึงจะเอาได้ไหม
เออ
เอ้ยเอ้ยไม่เอาครับพี่ไม่เอาครับเอ้ยพี่แจ๊คสวัสดีครับ
ชวนทำไมมึงชวนอะไรมึงชวนทำไม
ฮัลโหลครับพี่ฝากโหวตให้หน่อยได้ไหมครับพี่
อะไร
อ้อนวอนดิอ้อนวอนดิ
บทอะไรบทอะไร
โหวตแท็กซี่ครับมันจะหมดเวลาแล้วครับพี่ชาย
ใช่เหรอ
ครับ
จะร้องแล้วเหรอเราเสียงมันจะ
ขาดกี่โบท
รักนะพี่ตา
ร้องไห้แล้ววะ
ขาดกี่โบท
ทำอะไรคิดให้รอบคอบ
อะไรนะครับพี่
ขาดกี่โบท
นะครับกว่าจะผ่านมันลำบาก
มันมันหมด อีกยี่สิบนาทีครับพี่
ได้เท่าไหร่
ตอนนี้เหรอเดี๋ยวผมดูแป๊บ
ได้เท่าไหร่
ขาดบทสุดท้ายแจ็ค
เจ็ดเก้าเจ็ดครับ
อ้าวขอขออันนี้มีตังค์กันตัวเท่าไหร่
มันมีคนปั่นแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้น
มีอยู่
เอางี้
ลงลงอ่ะ
มีอยู่หมื่นเดียวเองครับพี่เอาเอาหมดเลยไหมล่ะ
เอางี้ตอนจ่ายแท็กซี่
ฮะ
ฮัลโหลครับ
เอาเอาบทเนี้ยบทสุดท้าย
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
เอาอะไรครับ
มีเวลาให้บ้างเท่าออกมา
อย่าหาโทรไปนะครับเบอร์ที่กูบอกใคร
เอา
แสนหนึ่งอะแสนหนึ่ง
โทรมากูแจ้งจับจริง
ผมมีไม่ถึงผมมีหมื่นเดียวสุดท้าย
เอาก็ตอนออกไงก็ตอนออกไงก็ตอนออกหมดแล้วไง
โอเคได้ครับได้ครับพี่ได้ครับ
อ่า
ฝากหน่อยครับพี่
เอ้ยไม่ไม่ขอขอขอเพลงหนึ่งขอเพลงหนึ่งได้ปะ
เอ้ยไอ้ที่เซิร์ฟไปไหนวะ
เออขอเพลงนึงขอเพลงนึงร้องก่อนเลยแล้วไปกดให้เลยเนี่ยถ้าร้องอ่ะ
ขอเพลงหนึ่งขอเพลงหนึ่งเต้น
มันเจ็บ
เออ
เต้นเต้น
จะขาดใจ
ไม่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 เต้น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 
อยู่
เต้นดิเต้นเต้นนู่นเต้น
เอาเพลงนี้เอาเพลงนี้ทัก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 มาเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงให้เดี๋ยวเพลงให้ทักมาทักมา
ครับ ครับ ครับครับครับ
ทักมาทักมาเดี๋ยวเพลงให้
มันงงวะเนี่ยว่าเต้นอะไรเนี่ยงงวะเนี่ยอันเนี้ย
ไม่ครับ
เต้นข้างนอกนะเต้นนะเต้นอะเฮิบเฮิบเฮิบอะ
เต้นข้างนอก
โอ้โหเฮ้ย
เออ
เวลาเลยมีคนบอกให้เลยเดี๋ยวเกินเลยทะลุเลย
เออ เกินเลยทะลุเลยจริง
โอ้เต้นอีกนี้
เต้นได้เปล่า
<laughs> ไม่เอา
เพลงเดียวเพลงเดียวเพลงเดียวเพลง
สักหน่อย เพลงเดียว
โอ้
เดียวเพลงเดียว
เพลงเดียว
เอาเพลง
จริง
กูรู้นะมึง
เข้าเซิร์ฟอะเอาเพลงเข้าเซิร์ฟอะ
เออเออจริงจริงจริง
ดมผงจริงไม่ใช่มุก
มันติด
วอ
เลิกเหอะ
ลิขสิทธิ์ครับเดี๋ยวมันติด
เอะเอะ
กูเป็นห่วง
ไม่ติดไม่ติด
ลิขสิทธิ์
ไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดมันเป็น
ติดครับผมผมกลัวโดนไป
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ไม่ติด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 สาบานสาบาน
ติดไม่ติดไม่ติดไม่ติด อืม
โดนได้ไหมครับพี่แจ็คนะครับนะ
วอเอเออะวอเอเอ
นะครับ
วอเอเอวอเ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 อได้ป่ะ
เอเอเออะเออวอเอเอเออะได้ปะ
เอาแค่ครึ่งเพลงก็ได้ไม่ต้องถึงท่อนลิซ่าก็ได้เอาได้ป่ะ
เออ เดี๋ยวไปกดให้เลยเนี่ยรอเลยเนี่ย
โอ้ไม่เอาซอลิซันเดี๋ยวผมโดนเบโลลิขสิทธิ์ไม่เอา
ก็ไม่เอาให้ถึงไง
ก็ไม่ถึงเท่านั้นไงก็ไม่ถึงเท่านั้นไงครึ่งเพลงครึ่งเพลง
ไม่เอาจะไม่เอาพี่ได้ไหมครับเอา
ไม่มันไม่ไม่ไม่
โอ้
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมครับพี่นะนะนะ
อ่าไม่ไม่ตอสได้เกินเลยนะได้เกินเลยนะตอส
ขอขอ มันจะหมดเวลาแล้วครับพี่เดี๋ยวผมกลับมาเต้นได้ไหมครับพี่จริงๆเดี๋ยวเขาปิดละ
อ่ะ นี่ไงก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวสองนาทีเนี่ยได้เลยเนี่ย
เออสองอาทิตย์เนี่ยกดได้เลย
ขาดขาดบทท้ายเนี่ยบทท้ายบทท้าย
ไปรอกด เออ
โอ้พี่ พี่แจ๊ค
เออน่าลงทุนหน่อย
เอาเอาพี่แจ๊คครับเอาจริงๆได้ไหมพี่ผมขอจริงๆครับนะนะผม
กันนี่ไง
ผมต้องรีบทำเวลาไปหาหาลุงแม็กเดี๋ยวผมออกมาผมผมมาเต้นกาโวให้ดูเลย
ได้ไหมได้ไหมนิดเดียวนิดเดียว
นะครับสามจันยา
เอามึงอะไรก็
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเปิดเพลงให้แล้วเต้นนะ
โอเคครับ
เออ แต่เต้นเต้นเต้นในนี่นะ
โอ้โอ้ล่วงเลยฮะล่วงแล้วโอ้ โอ้โหทำงานไม่ได้พักผ่อน ไอ้เหี้ยเออ
อ้าว
กันเอาไว้ครับคุณดู
เดดี้อ่ะ พี่ต๊อด
ครับครับ เฮียกันเอาไว้ก่อน
ว่าเอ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 
ไอ้มันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่จะไปเรเบลกัน ไปไหนอะนะ
กูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมวะเนี่ย
อ้าว ไปอีกแล้ว
ฮัลโหลครับพี่ผมจะโดนลิขสิทธิ์ไหมอะ โดนผม ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านผ่านแล้ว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 
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ได้ปลดแล้ว
ว่าไงน้อง
สวย
กูอายกูทำเพี้ยอะไรลงไปวะเฮ้ย กูทำอะไรลงไป โอ้ยทำอะไรลงไปวะ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับอันนี้พี่โหวตให้ผมยังน่ะ
โหวตได้แล้วโหวตได้แล้ว
ถ้าผมผ่านพี่ผมขอยืมรถสักคันมาขับนะพี่
โอ้โห
อันนี้เพื่อ
หยอกครับหยอกครับไปแล้วนะพี่ผมไปก่อนนะครับ น้องไปบ้าน เจ เค เลย เฮ้ย
สงสัยเต้นไม่พอ สงสัยอยากเต้นอีก
เฮ้ย ไปที่อื่นก็ได้น้อง
สงสัยอยากเต้นอีก
เดี๋ยวกูโทรหาลุงแม็กก่อน
ลุงยังไม่มาเลย อยู่ในน้าโรเบิร์ตอ่ะ
โอ้เหรอ
มึงมึงมีไอ้นี่ไหม
เฮ้ยตอนนี้กูดูก่อนว่าตอนนี้โหวตกูเท่าไหร่แล้ววะเฮ้ยแปดร้อยแล้ว เฮ้ย
เขาหล่อเขาฮอตผมมัวแต่ปั่นสล็อตจะเอาอะไรไปสู้คนของ
ไอ้เหี้ย ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ย แปดร้อยแล้วสีเหลืองๆอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยคนดู รถสีเหลืองผมแปดร้อยแล้ว แต่กันไว้ก่อนแต่กันไว้ก่อน กันไว้ก่อนขอบคุณครับ
พี่มาลีครับพี่ออกแล้วจะทำอะไรครับ
เป็นคนธรรมดาเนี่ยครับน้อง ขอบคุณครับแปดร้อยแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไอ้น้องมันแปดร้อยแล้วไปหาเพิ่มไหมรอไหมสักเก้าร้อย
ได้ได้หมดอ่ะแล้วแต่พี่อ่ะ
กันไว้ก่อนสักเก้าร้อยไป ไปกลับกลับกลับ
<laughs> ทำไมกลัวอ่ะพี่ มันครบแล้ว
แต่พี่กลัวไม่แต่มันยังไม่ถึงเวลาไงเดี๋ยวเพื่อนมันหล่น
สู้สู้ครับพี่ต๊อดติ
ครับ มันมันมันต้องถึงเวลาก่อนนะ โอ้ครับผมสู้อยู่แล้วครับ เฮ้ยกูขอพรจากเพื่อนกูกูขอพรจากเพื่อนกู ฮัลโหลน้องรอรอพี่แป๊บได้ไหมรอพี่แป๊บตรงนี้แป๊บนึงมานี่กัน
จะไปดูร้านให้พี่
ขอโทรหาเพื่อนกูก่อนนี่เฮีย